สวัสดีค่ะ หมอซีนะคะ หมอสุปราณีค่ะ วันนี้หมอจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้ฟันปลอม ในกรณีที่ต้องสูญเสียฟันไป 1-2 ซี่ ฟันปลอมเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ 2 แบบนะคะ 2 ประเภทก็คือ 1 ฟันปลอมชนิดถอดได้ แล้วก็ 2 ฟันปลอมชนิดติดแน่น เรามาดูก่อนว่าฟันปลอมชนิดถอดได้แบบที่ 1 นะคะ ก็คือฟันปลอมชนิดถอดได้ ที่เป็นแบบชนิดชั่วคราวนะคะ ฐานจะเป็นพลาสติกแข็งนะคะ แล้วก็มีโอกาสแตกได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องทำฐานให้ใหญ่สักหน่อยเพื่อเวลาที่คนไข้ใช้งานก็จะได้ไม่แตกหักง่าย ฟันปลอมชนิดนี้ก็อาจจะมีตะขอนะคะ ตะขอเกาะหรือว่าไม่มีก็ได้ อันนี้แล้วแต่ทันตแพทย์จะเห็นสมควรในการออกแบบค่ะ อันนี้ก็เป็นฟันปลอมชนิดเป็นพลาสติกเหมือนกันนะคะ แต่เป็นพลาสติกชนิดนิ่มนะคะ แบบนี้จะไม่แตกหัก เราก็สามารถออกแบบให้มีฐานฟันปลอมขนาดเล็กได้ คนไข้ก็จะใส่ฟันได้สบายขึ้นค่ะ อีกชนิดหนึ่งก็คือฟันปลอมที่เป็นโครงโลหะนะคะ แบบนี้จะแข็งแรงค่ะ แต่จะมีข้อเสียค่ะ ว่าสีจะไม่เหมือนธรรมชาตินะคะ คนไข้บางคนก็จะไม่ชอบสำหรับฟันปลอมชนิดนี้อาจจะออกแบบให้มีตะขอ หรือไม่มีตะขอก็ได้แล้วแต่ทันตแพทย์จะเห็นสมควรนะคะสำหรับฟันปลอมชนิดติดแน่น แบบนี้เรียกสะพานฟันนะคะ ในกรณีที่คนไข้สูญเสียฟันไป 1-2 ซี่ เราจำเป็นจะต้องกรอฟันข้างเคียงหน้าหลังนะคะ แล้วก็ทำครอบฟันค่ะ แล้วก็ใส่ติดแน่นคนไข้สามารถใช้งานได้เหมือนฟันปกตินะคะ ทดแทนฟันธรรมชาติได้เกือบ 100% และแบบสุดท้ายก็คือรากเทียมค่ะ เราจะฝังแกนไทเทเนียมลงไปในกระดูกนะคะ แล้วรอให้ไทเทเนียมเชื่อมต่อกับกระดูก และก็ทำครอบฟันทับลงไปนะคะสำหรับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทถึง 5-6 หมื่นบาท แล้วแต่วัสดุที่คนไข้เลือกใช้ ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะ มีคำถามอะไรก็ถามได้อยู่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวหมอซีจะเข้ามาตอบ แล้ววันหลังหมอซีจะนำความรู้ดีๆมาฝากอีกนะคะ